พงศาวดารภูตเทพตอนที่สามร้อยสามสิบ
ใครที่ต้องการสนับสนุนคนแปลแล้วก็คนเขียนนะครับ ซึ่งคนแปลคือคุณบาทเดียวแล้วก็คนเขียนที่จีนนะครับ สามารถเข้าไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เว็บ My Novel นะครับ ซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ ก็คือตกประมาณตอนละ หนึ่ง บาท หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ โดยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเขานำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใครนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่เว็บ My Novel นะครับ หรือไม่ก็ไปถามได้ที่เพจบาทเดียวเลยนะครับ
ตอนนี้นิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์มีการต่อสู้ภายในเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง อีกร้อยปีทุกอย่างจะสิ้นราบเป็นนาบกองข้าจะต้องขึ้นเป็นประมุขเท่านั้น ถึงจะสามารถจัดระเบียบและฟื้นฟูมันได้ใหม่ทั้งหมด นี่ก็จะกลายเป็นก้าวแรกที่ข้าได้ต่อต้านจักรพรรดิป่าน อีกอย่างตอนนี้ข้าต้องรีบไปสู่ระดับชะตาสวรรค์ให้เร็วที่สุดเช่นกัน ชะตาสวรรค์นั้นใกล้แล้วข้ารู้สึกถึงมันได้อีกเพียงข้างหน้าแค่นั้น หลงอยู่อินนางคงไปหาอาจารย์ใช่หรือเปล่านั่น เพราะนี่เป็นเส้นทางเดียวที่จะไปยังหุบเขาของอาจารย์ที่พักอยู่ได้ นี่เจ้ามาทำไมที่นี่ล่ะ สตรีผู้นี้ไม่คิดเลยว่าจะเป็นอาจารย์อาของข้าคิดไม่ถึงเลยจริงๆ ข้าข้ามาหาคนน่ะ อะไรกันท่าทางลุกลี้แปลกๆนี่คือหลงอยู่อินที่ในตอนนั้นเหี้ยมโหดงั้นหรือ นางไม่กลัวข้าเลยหรือไงกัน อะไรกันน่ะ เจ้าเสียงดังไปนะจ้ะเจ้ามาทำอะไรน่ะ ที่นี่อยู่ในสำนักแล้วข้าจะทำอะไรอีกล่ะ จริงสิ ตอนนี้หลงอยู่อินยังเป็นเพียงแค่เด็ก นิสัยของนางยังอยู่ในช่วงว่านอนสอนง่ายอยู่ แต่เมื่อพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ นางก็จะยิ่งเหี้ยมโหดมากขึ้น ถึงขนาดกลายเป็นผู้เผด็จการแห่งขนนกศักดิ์สิทธิ์เลยล่ะ สุดท้ายในตอนนั้น อาจารย์ก็ต้องตายด้วยน้ำมือของนาง เพียงแต่ว่าชาตินี้นางถูกข้าสอนไปแล้วสองครั้งเหมือนว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปเลยแฮะ นี่ ดูนางแบบนี้แล้วก็เล่นเอาซะละอายใจกับนางเหลือเกิน คำพูดของอาจารย์น่าจะถูกต้องข้านั้นถูกความเกลียดชังครอบงำเสียจนตามืดบอด ถ้าหากจะแก้ไขปัญหาก็ควรเริ่มจากศัตรูใกล้ตัว ศัตรูที่อายุยังน้อย อย่างไรก็ต้องเปลี่ยนแปลงได้ สุดท้ายทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับนางเอง จ้ะ เจ้าจะทำอะไรน่ะ หยุดตะโกนได้แล้วนะหลงอยู่อินนี่เป็นคนยังไงกันเนี่ย หรือแต่เดิมแล้วนิสัยของนางนั้นอ่อนโยนอยู่แล้วกันนะ ได้ยินมาว่าตั้งแต่เด็กบิดาก็ไม่อยู่ มารดาก็แต่งงานใหม่เสียแล้ว เพราะงั้นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้นิสัยของนางเปลี่ยนเป็นเด็ดเดี่ยว สร้างตัวตนที่เย็นชาและโหดร้ายขึ้นมางั้นสินะ ข้าเริ่มจะเข้าใจคำพูดของท่านแล้วท่านอาจารย์ ในชาตินี้ข้าจะเปลี่ยนผู้คนเอง หลงอยู่อิน อิงเย่หลูเป็นอาจารย์ของข้า ข้าไม่รู้หรอกนะว่าก่อนหน้านั้นเจ้ามีความโกรธแค้นอะไรอยู่ แต่ว่าเจ้าควรรู้ไว้นะ จิตใจของอาจารย์นางนั้นเป็นคนใจดีไม่เคยทำร้ายผู้ใดมาก่อน ข้าหวังว่าเจ้าจะปล่อยวางมันลงไปซะ และลองคิดดีๆเถอะว่ามันเกิดเรื่องอะไรเข้าใจผิดหรือไม่ ทำไมวันนี้หลงอยู่อินพูดจาว่านอนสอนง่ายจังเลยแฮะ หรือว่านี่จะเป็นตัวตนของหลงอยู่อินจริงๆนะ เฮ้อหลังจากกลับไปแล้วเจ้าก็ลองคิดถึงคำพูดของข้าดีๆหน่อยเถอะ หากเจ้ามีคำถามอะไรก็ค่อยมาหาข้าก็ได้ ช้าช้าก่อน มีเรื่องอะไรล่ะ ไม่ใช่ว่าเจ้าบอกว่าให้ข้าอยู่ให้ไกลจากเจ้าเท่าไหร่ก็ดีไม่ใช่งั้นหรอ ฮ่าฮ่าเรื่องก่อนหน้านั้นเกรงว่าพูดอธิบายให้เจ้าไป เจ้าก็ไม่น่าเข้าใจอะไร ในยามนั้นตัวข้าเต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อตัวเจ้า แต่หลังจากถูกอาจารย์สั่งสอนข้าก็ปล่อยวางมันลงแล้วล่ะ หลงอยู่อินข้าเองก็หวังว่าเจ้าจะสามารถปล่อยความเกลียดชังต่ออาจารย์ข้าได้นะ ด้วยเหตุนี้พวกเราก็จะกลายเป็นสหายที่ดีต่อกันได้ ในครั้งหน้าตอนเข้าเรียนข้าจะรอคำตอบของเจ้าก็แล้วกัน นี่หลี่ทำไมถึงได้เกลียดชังข้าล่ะ หรือเป็นเพราะว่าอิงเย่หลู่ แล้วทำไมอิงเย่หลู่ถึงได้กลายเป็นอาจารย์ของเขาได้กันนะ ชะตากรรมอิงเย่หลู่น่าจะอยู่ในมือของข้า ถ้าหากนางใช้ทักษะทำนายชะตาสวรรค์รับรู้ถึงเหตุการณ์ นางก็คงต้องตายอยู่ดี นี่ข้าคิดอยากให้นางตายจริงๆเหรอเนี่ย นี่หลี่นี่เจ้าไปไหนมาน่ะ อ๋อ ไปเจอสหายเก่ามาน่ะ สหายเก่าหรอกหรือ นี่หลี่เพิ่งจะมาที่นี่ได้ไม่นาน ไปมีสหายเก่าตั้งแต่ตอนไหนกัน เอ๊ะ เจ้าก็อยู่ที่นี่ด้วยงั้นเหรอ นี่หลี่สวัสดีจ้า ฮ่าฮ่างั้นข้าขอตัวไปฝึกฝนก่อนแล้วกันนะ พวกเจ้าน่าจะยุ่งกันน่าดู นี่อย่าเข้าใจผิดไปล่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าพวกเจ้าพูดคุยกันอยู่หรอกเหรอ หรือว่าจะ เอ๊ะสว่างจังแฮะ คิดไม่ถึงเลยว่าพี่สาวเทพธิดาจะรุดหน้าแซงข้าไประดับชะตาสวรรค์ได้แล้ว แถมระดับพลังเองก็แข็งแกร่งกว่าชะตาสวรรค์ของคนทั่วๆไปเสียอีก นี่ไปถึงระดับไหนกันเนี่ย โอ้โห เห็นแบบนี้ไม่รบกวนนางน่าจะดีกว่าแฮะ ส่วนเจ้าจินตานี่หลับอีกแล้ว กินเสร็จก็หลับหลับแล้วก็มากิน ทุกครั้งที่หลับเนี่ยลมปราณจะพัฒนาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเลยแฮะ การพัฒนาของเจ้าหมอนี่จะรวดเร็วให้คนตกใจไปไหน ข้ารู้สึกได้เลยว่าลูเพียวเองก็น่าจะเข้าใกล้ระดับชะตาสวรรค์แล้ว มีเพียงแต่ข้าแล้วสินะ ที่ยังตามหลังแบบนี้อยู่ เจ้าเถาวัลย์นั่นก็เล่นดูดกลืนยับเล่ากับหิวโหยมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ หวังว่าจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันนะ เอาล่ะ ฝึกฝนต่อดีกว่า เหล่านักเรียนหน้าใหม่ของสถาบันล้วนแล้วสร้างความตื่นตระหนกไปทั่วสถาบัน สุดท้ายก็ได้สงบลง นักเรียนหลากหลายคนต่างก็มุ่งเน้นสำหรับการฝึกฝนทั้งสิ้น ด้านฮัวลิงเองหลังจากนั้นก็ถูกตักเตือน สุดท้ายก็ยอมลามือไม่รบกวนเนี่ยหลี่อีก ส่วนทางโบราณสถานภูตผีเองก็ถูกมู่หลงอยู่ชิงที่หนึ่งครั้งแล้วครั้งเล่า เพียงแต่เขาเองก็กังวลว่าเจ้าเด็กคนนั้นจะมาแซงตนเองอยู่ล่ำไป เจ้าหนูนั่นมันหายไปเลยแฮะ ทางด้านเนี่ยหลี่ทุกวันก็มุ่งเน้นฝึกฝนใช้หินวิญญาณไปแล้วกว่า สองร้อย ก้อน นับวันเขายิ่งใช้หินวิญญาณมากขึ้นมากขึ้นกว่าเสียเก่าอีก และทุกวันก็กลั่นจิตอสูรวิญญาณสำเร็จมากขึ้น และก็ได้จิตอสูรระดับสายเลือดมังกรมาไว้ในมือ พร้อมที่จะปรับแต่งโผทะยานขึ้นอีกครั้ง จนกระทั่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นและคาบเรียนก็ได้มาถึงอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องความแข็งแกร่งทางกาย ครั้งนี้จะเป็นคาบเรียนที่เกี่ยวกับความแข็งแกร่งทางกาย ซึ่งพวกเจ้าก็ต้องต่อสู้กัน ต่อสู้งั้นเหรอ สองคนนั้นจะสู้กันอีกหรือเปล่านะ จะเจ้าช่วยเป็นคู่ซ้อมให้ข้าได้ไหม ฮะ ได้สิเข้ามาเลย แม่เสือสาววันนี้จะต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆเลยว่าไหม นี่ข้ายังอยู่ในความฝันปะเนี่ย เอ๊ะ ความจริงแฮะ ฮ่าฮ่าหากขัดแย้งแต่เข้าใจปรับตัวเข้าหากัน สุดท้ายก็ลงเอยด้วยดีกันทั้งสิ้น เอาล่ะ ไม่จำเป็นต้องกางอาคมป้องกัน ทุกคนเริ่มฝึกกันเถอะ